นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง พ่อหม้ายเถื่อนทวงสวาทตอนที่ 6 เมื่อมาถึงยังที่หมาย นายคนที่ยกปืนขู่เธอก็ลงจากรถ ก่อนจะหันมาเปิดประตูให้เธอลง เชิญครับ เขากลับมาสุภาพตามเดิม เธอขยับกายอย่างอึดอัด จากที่อยากลงจากรถ แต่พอมาถึงตอนนี้ เธอกลับไม่อยากลงเสียแล้ว เชิญครับ อย่าให้ท่านต้องรอ ชายคนเดิมเร่ง เมื่อเห็นเธอทำท่าอิดออด หญิงสาวจำเป็นต้องลงจากรถอย่างไร้ทางเลือก สายตาคมคอยหาทางหนีอยู่ตลอด แต่มันคงเป็นไปได้ยาก เพราะที่นี่มีคนเยอะ โดยเฉพาะพวกบอดี้การ์ดรูปร่างใหญ่โต เธอเดินตามชายคนนั้นขึ้นไปบนบ้านหลังใหญ่ที่ดูโอ่อ่า ทั้งการตกแต่งก็มีแต่ของราคาแพง น่าเสียดายที่เธอมาถึงที่นี่ตอนมืด เธอจึงไม่เห็นอะไร นอกจากภายในตัวบ้านที่ดูหรูหรา ก่อนที่เธอจะถูกพามาที่ห้องห้องหนึ่ง และเมื่อห้องนั้นถูกเคาะเบาๆ เธอก็ได้ยินเสียงลอดออกมา เข้ามาได้ เธอจำได้ว่านั่นคือเสียงของใคร จนเมื่อประตูถูกเปิดออก มันคือห้องทำงาน และชายร่างสูงใหญ่ที่ยืนหันหลังให้เธอ ใช่ เขานั่นล่ะ เขาสวมเสื้อเชิ้ตง่ายๆ กับกางเกงยีนพอดีตัวสีซีดๆ เธอเม้มปากแน่น หัวใจเต้นรัวแรง คุณ หลุดคำพูดของเธอ เขาก็หันกลับมา ดวงตาคมเข้ม จ้องมองเธอด้วยความโกรธปนเจ้าเล่ห์ เธอเห็นเขาขบกราม ความโกรธยังคุกรุ่นที่เขาต้องสูญเสียเจ้าสาวของเขาสาเหตุเพราะพี่ชายของเธอ เมื่อเห็นเขาทำท่าราวกับอาฆาตมาตร้าย เธอก็ใจเต้นแรง รู้ได้เลยว่าคนอย่างอิทธิพลไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆ คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม เขาหัวเราะเยาะเบาๆ ไม่มีอะไรมาก คนทำผิดไม่สมควรที่จะหนีไปอย่างง่ายดาย คำตอบของเขาบ่งบอกได้อย่างชัดเจน อินทิรามองเขาอย่างคนเสียสติ คุณก็รู้ว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ เธอขยับตัวอย่างไม่ปลอดภัย แต่มันต้องมีคนรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าตายแล้วเรื่องมันจะจบ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก อินทิราตกใจ หญิงสาวน้ำตาคลอ ไม่คิดเลยว่าอิทธิพลจะใจร้ายขนาดนี้ เธอจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และเขาก็ยิ่งโกรธ เขาสิที่เป็นควรจะเกลียดเธอ เพราะเธอที่รู้เห็นเป็นใจให้พี่ชายพาเจ้าสาวของเขาหนีไป แม้เขาอยากจะได้เธอมาเป็นเจ้าสาวของเขามากกว่าก็ตาม เขายอมรับว่าถูกตาต้องใจเธอมาก และเขาก็อยากให้เธอชดใช้แทนพี่ชายของเธอ และเธอจะต้องชดใช้จนกว่าเขาจะพอใจ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ใช่นักโทษของคุณ ปล่อยฉันไปซะ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่องที่คุณลักพาตัวฉันมา จบคำพูดข่มขู่ของเธอ อิทธิพลก็หัวเราะราวกับตลกนักหนา ดูคนซะบ้างสิ ที่คุณคิดว่าคุณจะเป็นอะไร ถึงจะมาต่อรองกับผม ฮะ คุณอินทิรา ปล่อยฉันไปเถอะ ถึงคุณจะฆ่าฉันให้ตาย พี่อัดก็ไม่ฟื้นขึ้นมา ฉันเองก็สูญเสียไม่ต่างไปจากคุณหรอก เสียงของเธอสั่นเทา น้ำตาของเธอคลอคลอง ด้วยความสะเทือนใจที่สุด อิทธิพลเดินเข้ามาใกล้เธอ เป็นตอนที่เธอเผลอให้น้ำตาแห่งความกลัวและความเศร้าใจไหลลงมาอาบแก้ม มือของเขาแตะเบาๆที่แก้มนวลนั้น ร่างของเธอถึงกับสะดุ้ง ไม่คิดว่า เขาจะกล้าแตะต้องตัวเธอเช่นนี้ หญิงสาวเบี่ยงตัวถอยห่าง แสดงออกถึงความรังเกียจ หัวใจของเธอเต้นแรง เพราะไม่เคยต้องมือชายใดมาก่อน อย่า อย่าอะไร อินทิรา เธอทำอย่างกับว่าไม่เคยกับเรื่องอย่างว่ามาก่อน อิทธิพลจงใจยั่วเย้า ดวงตาคมดุกร้าว มองเธอด้วยความหื่นหิวอย่างไม่คิดปิดบัง อินทิราตกใจ เมื่อเห็นสายตาที่ฉายชัดขนาดนั้น อย่าบอกนะว่าคุณ เขาหัวเราะเบาๆ มันก็สมน้ำสมเนื้อแล้วนี่ พี่ชายของคุณขโมยเจ้าสาวของผมไป คุณก็น่าจะทำหน้าที่นั้นแทน เตียงของผมจะได้ไม่ว่างเปล่า การนอนคนเดียวน่ะมันเหงา คุณก็รู้นี่ เพี้ย จบคำพูดของเขา มือเดียวก็สะบัดตบใบหน้าอันสากระคายอย่างเต็มแรง เขาขบกรามด้วยความโกรธจนหน้าสั่น ดวงตาดุกร้าวจ้องมองเธอด้วยความอาฆาต อย่างไม่คิดปิดบัง นี่เธอกล้าตบหน้าของเขาเลยเชียวหรอ การทำให้เขาโกรธไม่ส่งผลดีต่อเธอเลยสักนิด และคราวนี้น้ำตาของเธอก็ไม่ได้ทำให้เขาใจอ่อนอีกต่อไป เขาขยับเข้ามาจงใจบีบแขนของเธอทั้งสองข้าง ก่อนที่เขาจะคำรามออกมา คุณน่าจะฉลาดกว่านี้นะ อินทิดา รู้ไหมว่าไม่เคยมีใคร กล้าตบผมมาก่อน แววตาดุดันน่ากลัวของเขาทำให้เธอตัวสั่น เธอทั้งเจ็บทั้งหวาดกลัว คราวนี้เรื่องนี้ไม่มีวันจบแน่ และคุณก็ต้องทำให้ผมพอใจ เตรียมตัวให้ดี อย่านะ มันผิดกฎหมาย เธอถลาเตรียมจะหลบ แต่เขากลับเข้าไปบีบคางของเธอ บังคับให้เธอมองไปรอบๆ มองชัดๆสิ อินทิดา ที่มันที่นี่ของผม กฎหมายทำอะไรผมไม่ได้ ในที่ที่ของผม กรี๊ด ร่างน้อยๆของเธอถูกเขาแบกขึ้นบ่าทันที ก่อนที่เขาจะโยนเธอลงบนเตียงของเขา ไม่มีเวลาให้คิด ไม่มีเวลาให้ดิ้นรน เขาลงมือฉีกทิ้งเสื้อผ้าของเธอออกอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงคำรามไปด้วย แม้เธอจะพยายามยกมือขึ้นตบตีเขาเท่าไหร่ พยายามเอาชนะเขาเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เธอพยายามร้องขอให้คนช่วย แต่มันก็ไร้ความหมาย ที่นี่ทั้งมืดทั้งเงียบ มือของเธอถูกรวบเอาไว้ด้วยมือของเขาเพียงข้างเดียว เธอไร้ทางหนี ร่างของเขาใหญ่โตเกินกว่าที่เธอจะหนีเข้าได้ เสียงกรีดร้องถูกแทนที่ด้วยริมฝีปากร้อนๆ เขาจงใจบดขยี้เธอ ริมฝีปากของเธอมีรอยแตก เพราะเธอไม่ยอมง่ายๆ เขาต้องบีบแก้มเธอเอาไว้ และทำให้เธอยอมง่ายๆ แน่ละเขาไม่อยากขืนใจเธอ และไม่อยากให้เธอต้องเจ็บตัว แต่การดิ้นรนขัดขืนของเธอ มันทำให้เขาอยากแต่จะเอาชนะ จมูกโด่งๆจึงเริ่มลดลงคลอเคลียข้างแก้ม ไล่ลงมายังซอกคอ อันหอมกรุ่น ผิวขาวนุ่มๆน่าสัมผัส แม้เธอจะดิ้นรน และเกร็งไปทั้งร่าง แต่ความปรารถนาของเขาก็ไม่มีวันลดลง หญิงสาวผวาเฮือก เมื่อรับรู้ได้ว่าเธอเผลอตอบสนองต่อการสัมผัสของเขา เธอไม่คุ้นเคยกับการสัมผัสอย่างจาบจ้วง และเขายังพยายามทำให้เธอต้องยอมสยบต่อเขา อาการดิ้นรนค่อยๆผ่อนคลาย แม้เธอจะรู้สึกร้อนรุ่มจากสัมผัสของเขา แม้เธอจะพ่ายแพ้ต่อแรงปรารถนาที่เขามีต่อเธอ และเธอต้องยอมสูญเสียพรหมจรรย์ให้กับคนเถื่อนใจร้าย แต่เธอจะไม่ยอมอภัยให้เขาอย่างเด็ดขาด จบแล้วนะคะ พ่อหม้ายเถื่อนทวงสวาทตอนที่ 6 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากเรื่องเดิมนะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เรื่อง ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ก็ ถ้าไม่หนักหนาเกินไปก็ช่วยหน่อยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ